กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะฮะอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้นะฮะห่างหายกันไปค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้ววันนี้นะครับก็มีกิจกรรมนะครับ Rate Up นะครับในส่วนของคอเกริวกันชุบฮะอะไรพลังจิต drop สี่เท่านั่นเองนะครับผมโอ้โหเพิ่มค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราพากันไปดูนะครับในส่วนของคอเลเวลสี่ดีกว่านะฮะเกริวกันชุบนะฮะว่ามันโหดมากน้อยแค่ไหนควรเอาหรือไม่และผมบอกได้เลยนะฮะถ้าเกิดใครพลาดในรอบนี้นะครับค่อนข้างที่จะทำยากแน่นอนนะครับในส่วนของคอวิจัยเกริวกันชุบนะครับเลเวลสี่เมื่อเพื่อนร่วมทีมใดๆนะฮะได้รับ damage พิฆาตเข้าสู่สถานะเชี่ยวชาญไม่ย่อท้อมองข้ามนะฮะ damage ต่างๆที่ได้รับติดไม่ย่อท้อเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะมองไปเลยนะครับผมข้ามไปเลยและจะมีการฟื้นตัวนะฮะเมื่อผ่านนะครับไปสี่ตัวละครนั่นเองนะครับและเกิดขึ้นหนึ่งตัวละครถึงสามครั้งจากปกตินะฮะอยู่ที่แค่สองครั้งนั่นเองครับแต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสามครั้งผมบอกได้เลยว่าติดไม่ย่อท้อสี่ครั้งหนักๆแน่นๆโอ้โหแม่เจ้าแค่สองรอบก็ โหดมากแล้วนะครับอันนี้ถึงสามรอบกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเวลสี่โอ้โหโหดจัดโหดสัตว์ประหลัดบอก นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่พลาดในรอบนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าต้องใช้ตั๋วค่อนข้างเยอะมากๆแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปกดกันเลยนะครับในส่วนของวัสดุวิจัยยาวๆกันไปนะฮะถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตั๋วกันเลยทีเดียวไปฮะหกสิบตั๋วแรกครับซัดไปโอ้โหเปิดมาก็ได้คอเลยครับผมคอพลังจิตแต่ผมไม่มีตัวเกริวนะครับผมจะเก็บไว้นะฮะในอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะฮะที่คอเกริวหรือว่าตัวละครเกริวกันชุบนะฮะ return มานั่นเองนะครับผม เปิดยาวๆไปฮะได้คอไอดอลมาครับเปิดไปอีกได้คอโลหิตได้โอ้โหโซไอดอลนะฮะเปิดไปอีก เออโอ้โหได้คอพลังจิตมาสองอันแล้วเปิดแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับกดต่อไปโอ้โหได้โซพลังจิตตอนนี้นะฮะถ้าเกิดผมมีคอเกริวนะครับตอนนี้น่าจะเวลสองเวลสามแล้วนะไปเปิดต่อครับ ยาวๆไปฮะเปิดอีกอือหือเงียบเหงา <laughs> เริ่มเงียบเหงาแล้วไปครับเปิดต่อโอ้โหได้มาอีกอันหนึ่งครับท่านผู้ชมไปฮะต่อยาวๆไปครับ จริงๆที่พอจะอัพนะครับถึงขั้นสี่นะฮะหรือว่าเลเวลสี่นะครับก็จะใช้โซนะครับประมาณทั้งหมดแปดอันแล้วก็คอแปดอันนะครับในการอัพขึ้นเลเวลสี่นั่นเองนะครับขึ้นเลเวลสอง หนึ่งอันขึ้นเลเวลสาม หนึ่งอันแล้วก็ขึ้นเลเวลสี่น่าจะใช้อีกห้าเออใช้ประมาณเจ็ดครับผมไม่ใช่แปดนะเออไม่ใช่แปดอะไรล่ะ <laughs> ไม่ใช่แปดนะฮะใช้เจ็ดอันนะครับผมโอเคเปิดต่อครับ โอ้โหเงียบเหงามากเปิดต่อ อือหือขอยุติธรรมเปิดต่ออีกอือหือเปิดอีกโอ้โหเงียบ โอ้โหเงียบแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นเพื่อนเงียบไปมากแล้วนะไปเปิดต่อ อืมได้มาสามอันแล้วฮะ เปิดอีกทีอู้หู ได้โซพลังจิตสองอันเอาเรื่องไปฮะเปิดต่อครับโอ้ได้คอมาอีกอันหนึ่งครับ อันนี้นะฮะที่เหลือก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะผลพลอยได้นะฮะคออื่นนะครับผม โอ้โห เปิดต่อครับ อีกห้าสิบใบสุดท้ายนะฮะหนึ่งครั้งโอ้โห โอ้โหเงียบไปเลยคอกบฏมานะฮะ เปิดต่อครับ ยาวๆไป เหลืออีกแค่สิบ อีกยี่สิบตัวนะฮะกดต่อไปครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมันจะไม่มาเลยเหรอวะกดต่อไปครับ โอ้โห แล้วเราก็เลือกอีกสองอันสุดท้ายครับ ไปฮะโอ้โหแผ่นยุติธรรมแล้วก็กดเข้าไปโอ้โหขอกบฏโอเคฮะ เดี๋ยวเรา ไปแลกนะฮะการ์ดดาวนะครับผมโอ้โหได้เจ็ดอันเลยทีเดียวในส่วนอื่นๆนะครับเหรียญรูนอะไรต่างๆนะฮะก็มีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรมากเนาะโอเคกด supply นะครับเราไปกดฟรีหนึ่งครั้งเนาะบับ เรียบร้อย โอ้โห ก็ถือว่าค่อนข้างได้เยอะอยู่นะครับผลประกอบการน่าจะได้ คอกับโซนะฮะประมาณสี่อันหรือห้าอันเนี่ยนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าใบ ได้ สี่ถึงห้า อันนะฮะในส่วนของวัสดุใช้ อ่าไม่ใช่วัสดุนะครับในส่วนของวัสดุ นี่นะฮะเราก็จะได้โซมานะครับห้าอันแล้วก็คอสี่อันนะครับสำหรับใครนะฮะที่เป็นมหาเทพสายเติมนะครับในส่วนนี้ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับไม่ควรพลาดจริงๆนะครับผมโอ้โหผมบอกได้เลยว่าสำหรับเกริวการชุบนะครับพอเลเวลสี่นี่ถือว่าสุดจัดแน่นอนครับผม จากการเกิดผลสองครั้งนะฮะก็กลายเป็นสามครั้งนะครับถือว่าสุดจริงๆนะฮะโอ้โหทำให้ติดไม่ย่อท้อได้ถึงสามครั้งนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้นะฮะก็มาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็มาบอกนะครับว่าคอเกริวกันชุบเลเวลสี่มันโหดมากน้อยแค่ไหน ผมบอกได้เลยว่ามันโหดจริงๆครับถ้าเกิดใครพลาดในรอบนี้นะฮะ rate up ผมคิดว่าน่าจะได้คอเลเวลสี่ค่อนข้างยากจริงๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้อีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ